สวัสดี
สวัสดีครับ
บอกวิชานิดมั้ง
วันนี้นะครับผมนายธีรพงษ์พงษ์สมุทรนะครับพัฒนากรประจำตำบลนาเคียนนะครับทีนี้ก็จะด้วยจากการ ได้จากการประสานจากผู้นำอชของตำบลนาเคียนนะครับคุณสุกัญญานะครับ ได้ประสานมายังผมว่า พามาเยี่ยมครัวเรือนต้นแบบนะครับเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงทางอาหาร วันนี้ผมก็เลย จะพามา เยี่ยมครัวเรือนต้นแบบเพื่อ สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับของหมู่ที่2ตำบลนาเคียนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้คุณสุกัญญานะครับ ซึ่งเป็นผู้นำอช ซึ่งได้ ดำเนินการโครงการเกี่ยวกับสร้างความมั่นคงทางอาหารเนี่ยอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้วแล้วก็ได้ขยายผลนะครับในหมู่ที่2แล้วก็ทั้งตำบลนาเคียนเลยแต่ว่าวันนี้พามาดูครัวเรือนต้นแบบนะครับก็เดี๋ยวก็ขอเชิญคุณสุกัญญาก็ได้ พูดคุยนะครับเกี่ยวกับการขยายผลในการ สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับตำบลนาเคียนแล้วก็ได้แนะนำครัวเรือนต้นแบบแล้วก็พาเราชมพื้นที่ด้วยเชิญครับ
ค่ะสวัสดีนะคะนางสาวกัญญาวัฒนานะคะผู้นำอชของตำบลนาเคียนค่ะอย่างที่ท่านพัฒนากรบอกนะคะว่าเราจะพามาชมครัวเรือนต้นแบบนะคะในการสร้างความมั่นคงทางอาหารค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพบกับ พี่อารดีนะคะกับอารดีนะคะไก่แก้วนะคะก็เป็นหนึ่งในครัวเรือนต้นแบบนะคะที่จะพาพวกเราเนี่ยค่ะเยี่ยมชม บรรยากาศนะคะว่าในครอบครัวเนี่ยค่ะอยู่กันอย่างไรแล้วก็ใช้วิถีชีวิตอย่างไรนะคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่ออาลาดีไก่แก้ว
ค่ะ ค่ะพูดไม่เก่งนะคะเพราะถนัดงานนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้กะเนี่ยค่ะพาพวกเราชมนะคะว่าการเป็นอยู่ในชีวิตหนึ่งวันเนี่ยนะคะว่าทำอะไรบ้างนะคะ
พี่เนี่ยได้ ปลูกพืชผล เพื่อสร้างความมั่นคงอาหารมีทั้งรายได้ในรายเดือนรายวัน
รายวันค่ะ
รายเดือนรายปีรายเดือนมีอะไรมั้ย
รายวันก็ยาง
อืม
มียาง
มียาง
มียางด้วยค่ะมีปลามียางอะไรแบบนี้ค่ะค่ะ
มียางมีปาล์ม มีไหม
มีกี่ต้น
มีไม่กี่ต้นนะคะ
อ๋อมีไม่กี่ต้นนะครับ
3-4-5 ไร่
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่พาชมเลยดีกว่านะไปเถอะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่
กล้วยนะคะ กล้วย นี่นะคะผลผลิต
เดี๋ยวผมก็จะให้ทางครัวเรือนต้นแบบนะครับ
ค่ะ
ได้พูดถึง การดำเนินชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง การสร้างความมั่นคงอาหารเนี่ยมันมี ผลอะไรกับพี่มั่งจากการที่ได้ดำเนินชีวิตมา ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงว่ามันมีผลอะไรกับครอบครัวพี่มั่งความเป็นอยู่อะไรเป็นยังไงมั่งครับก็ขอเชิญพี่ช่วย
คือเหมือนกับว่าให้พี่เล่าอะค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างการใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ย
มา อืม
มันยากไหม
มันดียังไง มันยากไหมมันดียังไงกับครัวเรือนเรา
อ่า มันดียังไง
ไม่ยากรู้สึกว่าดีใจลูกๆก็ช่วย
อ่า อ่า
ทำช่วยไม่ทำงานข้างนอก
มีความอบอุ่น
อืม
ครับ
นั่นแหละ
ทีนี้พอเราทำงานแบบนี้ลูกๆเนี่ย
ค่ะ
ก็คือว่ามาช่วยพี่ไหม
ช่วยเลย
ก็คือว่าอยู่คือความเป็นอยู่รู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกหรอกก็คืออยู่ได้ไหมเรื่องรายได้เนี่ยเรามาดำรงชีวิตอย่างนี้
อบอืม อยู่ได้ อยู่ได้ อยู่ได้อบอุ่นดี
อยู่ได้อุ่นดี
มีเงินมีออนเงินออมไหมคะ
ครับ มีเงินออมไหมสรุปนะครับก็คือสรุปว่า
ค่ะ
จากที่ครัวเรือนได้ดำเนิน ชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงสร้างความมั่นคงอาหารเนี่ยจากที่เราได้ ให้พี่เขาพาชมเนี่ยนะครับเขาก็จะมีรายได้เป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนและรายปีรายปีนี่ก็เขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่อะไรพวกนี้นะครับเขาก็ได้ขายก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งทำให้ครอบครัวอบอุ่น
ค่ะ
สองมีรายได้ซึ่ง พออยู่พอกินนะครับอาจจะไม่ เขาเรียก ร่ำรวยมากแต่ว่ามีความสุข ในเรื่องของ ชีวิตสมดุลนะครับ
ได้ค่ะ
ชีวิตสมดุลก็คือครอบครัวเป็นสุข
สำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะพี่ป๊อปนะคะพัฒนากรนะคะที่
ทำไมในนาฬิกาตบแล้ว
ได้ให้โอกาสนะคะของ
มาแล้วเหรอ
ครัวเรือนของตำบลนาเคียนเรานะคะได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่
มาแล้วอ๋อไปส่งมา
จะส่งต่อนะคะความเป็นอยู่ที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแต่ยังคงไว้ซึ่งความสุขค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ